สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันจ้า อ่า มาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จะดาวโจนส์รอบปกติ ดาวโจนส์รอบปกติวันที่ แนวทางของวันที่เก้าเนาะ ค่ำคืนของวันที่เก้าเดือนสิบเอ็ดจากพฤศจิกาสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าสำหรับวันที่เก้ามื้อนี้ก็เป็น วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วเนาะแนวทางของเฮาเนาะจะสำหรับดาวโจนส์ ก่อนสิไปรับชมแนวทางของวันที่เก้าจะดาวโจนส์รอบปกติเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของวันที่แปดจ้า สำหรับวันที่แปดหุ้นดาวโจนส์รอบปกติให้ไปที่เด่น ห้าสี่ วิ่งลูดจ้า เห็นสัตว์อยู่เนาะ ถ้ามีเสียงดังเสียงรบกวนนิดหนึ่งก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า อยู่ที่ทำงานจ้าสำหรับผลจะสามตัวบนจ้าเก้าสามสี่โอ้โหสำหรับสามสี่นี่คือจับคู่พาดไปเนาะจับให้แต่หาสามเข้ามาสี่สามสามสี่สำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่ของเฮาจับคู่พาดไปจ้ะมาเลขพี่น้องสำหรับเลขพี่น้องแอดจอยจับดักไว้สี่หาคู่เด่นมาสามสี่ สำหรับบนข่าวเด่น สี่อ่าเด่นสี่วิ่งรูดสี่มาจ้ะอ่าซ้ายวิ่งซ้ายรูดของเฮาถ่ายยิบจับสี่ไปวิ่งไปรูดได้บนเนาะจะสามสี่สี่สามจ้าจับให้แต่หาสามมาซะสามสี่เลยสามสี่เราบริจับให้โอ้โห สำหรับสองตัวล่างจ้ะ หาเก้า หาเก้าจับคู่เข่าตรงๆจ้ะเน้นผิดตัว โอ้โหหาเก้ามาตรงๆเด้อจ้ะสองตัวล่าง สี่เก้ากับมาหาเก้ากระจับสำหรับหาเก้าของเฮาคือมาตรงๆเด่นห้าวิ่งรูดห้ามาสำหรับอ่าสองตัวล่างเนาะ อ่าโอเคจะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติแนวทางของเฮาคือตามนี้เลยจะถือว่า ปังๆกันเลยทีเดียวจะทั้งจอทั้งรูดเด่นของเฮาวิ่งรูดสองตัวนี่มาครบทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะโอ้โหหลายเด่นกันเลยทีเดียวจ้าอ่าเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะจะแอดจอยจะได้มีกำลังใจว่างแนวทางจากแอดจอยกาสู้ให้ เต็มที่จะเวลาแนวทางเข่าค่ะยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามเนาะแต่ถามมือใดแนวทางพลาดอันนี้ก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะแต่แอดจอยกะโอ เวลาแนวทางพลาดนี่บอกเลยว่าเครียดหนักคือกันอ่าสำหรับอาทิตย์นี้ถือว่า ปังเนาะแนวทางหุ้น ดาวโจนส์ของเฮาจะมาทั้งจอทั้งหลุดได้แบบถูกวันเลยเนาะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันสุดท้ายแนวทางสีมาให้ตามสูตรหรือบ่สีปังให้หรือบ่อาเนการอรุ่นอีก ทีหนึ่งละค่ะนอกจากจังได้การรับชมไว้เป็นแนวทางจะทามักถ้าชอบจังได้กะ จังคอยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบคือสามารถปล่อยผ่านได้จะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่ เข้ามารับชมใหม่ๆฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปแต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับวันนี้ให้ไปที่เด่น สำหรับเลขเด่นจากเก้าแปดวิ่งลูด ติดเบิ้ลเลขเด่นไว้จากเก้าเก้าและแปดแปดจะเบิ้ลเลขเด่น อีกแป๊บหนึ่งเดียวแอดจอยซูมหน้าจอให้จ้ะ สายวิ่งสายลูดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า จับคู่เด่นเก้าวิ่งลูดเก้ามี หมดก่อนนี่ออกล่างหาเก้าเก้าหาเนาะ เก้าแปด เก้าแปดเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ โอ้โหเบิ่งออกอยู่เนาะเก้าสี่เก้าแปดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสามเก้าสี่สำหรับเด่นแปดวิ่งรูดแปดจับคู่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก สำหรับหายคือว่ามาได้แบบต่อเนื่องอยู่เนาะ แปดหารหูซึกไว้จอยหมักอยู่ด้วยจะแปดหาแต่หางบริจับให้ นะ หมักตัวได้ชอบตัวได้ฟังน้ำไปพิจารณากันอีกที่หนึ่งละกันนอกจากเลือกพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดทักเกิดบ่มักตัวที่แอดจอยจับคู่หายถ้ามักเลขเด่นวิ่งรูดกะสามารถเอาไปจับคู่กับตัวที่พี่น้อง เอฟ ซี มักหรือว่าชอบก็ได้เช่นเดียวกันเนาะจ้าสำหรับตัวเน้นแปดเน้นไปที่แปดหก แปดศูนย์ เก้าจากเก้าหนึ่ง กับ เก้าสาม อ่าเรียบร้อยจะสำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮาคำคืนนี่ก็คือตามนี่เลยจะมักตัวได้ชอบตัวได้มือนี่ฝากไปพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้า อ่าแนวทางมีเขามีรุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ามือนี่คอยมาปังปังเด้งเด้งละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสำหรับคลิปนี้ อ่าลืมเน้นขอโทษขออภัยหลายๆลืมเน้นเลขเบิ้ลเบิ้ลเลขเด่นโอ้ยเนาะ อ่าสำหรับเบิ้ลเลขเด่นจะขอเน้นไปที่แปดแปดละกันจ้ะ สำหรับสถิติย้อนหลังแปดก็มักมาดีอยู่เนาะเบิ่นแปดแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า